สวัสดีครับ พบกับผมเกม G Energy นะครับ ตั้งแต่คลิปนี้เป็นต้นไปขออนุญาตเปลี่ยนชื่อช่องเป็น Energy Note แล้วกันเนาะนะครับ เปลี่ยนชื่อเป็น Note ก็คือไว้เลคเชอร์นะครับ จะนำไปใช้หรือไม่นำไปใช้ก็แล้วแต่ ท่านผู้ดูผู้ชมแล้วกันนะครับ โอเค วันนี้นะครับผมจะมาพูดเรื่องของการ ปั๊มลมอีกแล้วครับนะครับ ก็จะเป็นเรื่องของการ คือมีข้อสงสัยนะครับจาก ทีมงานแล้วก็โรงงานอื่นนะครับ หลายๆโรงงานว่า เราจะเพิ่มถังลมเนี่ยเราควรจะติดตั้งตรงไหนนะครับเพราะว่ามันมีหลายจุดให้ติดตั้งเนาะนะฮะก็จะมาอธิบายคร่าวๆแล้วกันนะครับ ก็โดยปกติเนี่ยถังลมเนี่ยมันเราจะเรียกชื่ออยู่สัก สามสี่ อย่างนะครับ ก็คือถ้าในระบบอัดอากาศเนี่ยเราก็จะมีเครื่องอัดอากาศเนาะนะครับ มี air dryer แล้วก็มีโหลดนะครับ โดยถังลมเนี่ยที่ผมเห็นนะครับ หลักๆก็จะมี wet tank ก็คือเป็นถังเปียกนะครับ ก็คือจะหลังจากที่ออกจากเครื่องอัดอากาศเลยนะครับ แล้วก็จะมี air dryer นะครับ ผ่าน air dryer มาก็จะเรียก dry tank ก็คือเป็นถังที่ โดนดึงความชื้นความร้อนออกไปแล้วนะครับ จาก air dryer นะก็เรียก dry tank นะครับ แล้วก็จะมาผ่านโหลดนะครับ แล้วก็ลักษณะเป็นโรงงานสองโรงงาน โรงงานหนึ่งใช้ลมไปแล้ว แล้วก็ต่อท่อไปอีกโรงงานที่สองนะครับ ก็จะเป็นโหลดที่สองนะครับ ระหว่างโหลดหนึ่งไปโหลดสองเนี่ยนะครับ ถ้ามันมีถังลมตรงกลางตรงเนี้ยเขาเรียกว่า buffer tank นะครับ แล้วก็จะไปจบนะครับ ถ้าสมมติสุดท้ายปลายทางเนี่ยนะครับ เราจะมีกรณีมีถังลมปลายทาง ผมจะเรียกสั้นๆว่า end tank ก็ได้ก็คือถังจบนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูตัวแรกก่อนก็คือตัว wet tank เนาะ wet tank เนี่ยประโยชน์ของมันก็คือเรื่องของการเพิ่มปริมาตรอากาศในระบบเนาะนะครับ เป็นปริมาตรนะครับ เป็น volume ในในในระบบนะครับ แล้วก็ถ้ามี wet tank ข้อดีก็คือเรื่องของการลดความร้อนและความชื้นของอากาศก่อนที่จะเข้า air dryer ก็คือลดโหลดของ air dryer นะครับ ที่เราเคยพูดกันเมื่อคลิปที่แล้วนะครับ อันที่สองก็จะเป็นตัว dry tank นะครับ ถ้าติดตั้งถังลมนะครับ หลังจากที่ นะครับหลัง air dryer นะครับ จะเรียกเป็น dry tank เนาะ ตัว dry tank เนี่ยก็จะเป็นตัวเพิ่มปริมาตรเหมือนกันตามคำนวณของตัวมาตรฐานเรื่องอัดอากาศนะครับ เครื่องอัดอากาศปริมาณเท่านี้ควรจะใส่ถังปริมาตรเท่าไหร่ก็จะเป็น wet tank หรือ dry tank นะครับ ก็จะเป็นการเพิ่ม volume เหมือนกัน แล้วก็เพิ่มคุณภาพของอากาศนะครับ ก็คือหลังจากที่ลดอุณหภูมิความชื้นลงแล้วนะครับ ก็มี dry tank ในการลดอุณหภูมิความชื้นอีกต่อหนึ่งนะครับตรงซึ่งด้านล่างเนี่ยก็จะมีตัว drain นะครับ ตัว outer drain นะครับสำหรับ drain น้ำความชื้นออกอีกทีหนึ่งนะครับ ก็ทำให้ลมนิ่งขึ้นนะครับ อันที่สามเป็น buffer tank buffer tank เนี่ยเราจะเห็นส่วนใหญ่ก็คือ เราต้องการเพิ่มเสถียรภาพ หรือว่ามีปริมาตรสำรองให้กับเครื่องจักรเครื่องจักรหนึ่งหรือระบบระบบหนึ่งนะครับ ให้มีความเสถียรภาพมากขึ้นลมนิ่งขึ้นนะครับ ก็ตอนนี้ก็จะเป็นเรื่องของการเพิ่ม volume เหมือนกันแต่เป็นเพิ่ม volume คล้ายๆถังตัวนี้จะเป็น ท่อที่ใหญ่ขึ้นนะครับ มีท่อในระบบใหญ่ขึ้น มีปริมาตรในระบบใหญ่ขึ้นนะฮะก็จะทำให้ลมตกช้าลงนะครับ อ่ะมาดูอันที่สี่ครับ อันที่สี่คือ end tank อันนี้ก็จะเป็นกรณีแบบปลายทางมันลมตก แต่จุดอื่นไม่ตกไปตกอยู่ที่ปลายทางนะครับ ส่วนใหญ่เราก็จะใส่ถังนะครับที่ปลายทางเข้าไปก็คือเพื่อให้แก้ปัญหาเรื่องลมตกชั่วขณะ ก็คือมันไกลมากมันก็เลยเราไปใส่แทงไว้ แต่ตัวเนี้ยนะครับถ้ามันก็จะเป็นคล้ายๆกับเป็น load ตัวหนึ่งของเครื่องอัดอากาศนะเพราะมันอยู่ปลายทางนะครับ ฉะนั้นเนี่ยก็ถ้าเป็นไปได้เนี่ยก็ใส่ที่ต้นทางจะดีกว่านะครับ แต่ว่าถ้ามันไม่มีพื้นที่ติดตั้งก็ต้องไปใส่ใน end tank แหละนะครับ ใส่ตรงตอนจบก็จะเป็นเรื่องแก้ไขปัญหาเรื่องลมตกชั่วขณะที่ปลายลายนะครับ เช่นปลายลายตัวเนี้ยเขาส่วนใหญ่เขาอยู่หกหมดเลย อันนี้อยู่เต็มปิมปิมหก ห้าจุดแปด ห้าจุดเก้า พอมันตกนิดเดียวมันจะปกตกที่ปลายทางก่อนนะครับ พอตกที่ปลายทางก่อนในเครื่องจักรที่ปลายทางก็จะนะครับหยุดการทำงานนะครับ shutdown อะไรอย่างเงี้ยนะหรือ alarm นะครับ เราก็เลยจำเป็นต้องใส่ end tank เข้าไปนะครับ ถ้าใส่ถ้าไม่ใส่เนี่ยเหตุการณ์ที่เราจะเจอคือเราก็จะเพิ่มนะครับแรงดันการผลิตเพิ่มนะครับก็จะสิ้นเปลืองทั้งหมดเลยนะครับ ตั้งแต่ต้นทางจนถึงปลายทางนะครับ ก็แก้ปัญหาในการที่จะไม่เพิ่มแรงดันขึ้นก็คือจะใส่ end tank เข้าไปนะครับ ก็เนี่ยข้อข้อดีของข้อที่สองคือการลดการปรับแรงดันผลิตเพิ่มนะครับเนาะอ่ะมาดูความแตกต่างของแต่ละแท้งนะครับว่าควรใส่ตรงไหนดี เดี๋ยวผมมาอธิบายเรื่องของค่าพลังงานก่อนนะครับ ค่าพลังงานของตัวถังนะครับ ก็คือจะเป็นแรงดันกับปริมาตรใช่ไหมครับ ตัวแรงดันกับปริมาตรเนี่ยมันจะมีลักษณะนี้นะครับ ก็คือสมมติ wet tank มี สองพัน สองพัน ลิตรนะครับ ขนาด สองพัน ลิตรนะครับ dry tank สองพัน ลิตรนะครับ buffer tank สองพัน ลิตร end tank ก็ สองพัน ลิตรเหมือนกันนะครับ แต่มาดูค่าพลังงานนะครับ ถ้าสมมติเราผลิตที่อัดอากาศอยู่ที่สัก หกจุดห้า บาร์นะครับ แล้วก็ไปใช้ในเครื่องจักรในสัก หก บาร์ก็คือเผื่อ ศูนย์จุดห้า บาร์นะครับ กรณีที่เป็น wet tank เนี่ยก็คือจะอยู่ที่ต้นทางเลยก็คือแรงดันที่ หกจุดห้า บาร์ที่ volume สองพัน นะครับ แล้วก็ dry tank ก็ หกจุดห้า บาร์เพราะลดนิดเดียวนะครับอาจจะ หกจุดห้า หกจุดสี่ แล้วก็ที่ volume สองพัน นะครับ แล้วก็ buffer tank เนี่ยผ่านการใช้งานไปแล้ว โดน load ดึงไปแล้วอาจจะเหลือสัก หกจุดสาม บาร์นะครับที่ volume สองพัน แล้วก็ไปเจอ load ที่สองนะครับก็อาจจะใช้ หก บาร์เหมือนกันก็ใช้ flow ดึง flow ทิ้งไปนะครับก็อาจจะเหลือแรงดันสัก หกจุดหนึ่ง บาร์นะครับที่ สองพัน ลิตรนะครับพอคูณค่าพลังงานก็คือ พี วี ส่วน T เนาะนะครับเรื่องของอากาศนะครับก็เห็นว่า หกจุดห้า คูณ สองพัน หกจุดห้า คูณ สองพันสำหรับ wet tank กับ dry tank ส่วน buffer tank เนี่ยจะเป็น หกจุดสาม คูณ สองพัน นะครับส่วน end tank จะเป็น หกจุดหนึ่ง คูณ สองพัน เห็นไหมว่าค่าพลังงานมันต่างกัน ถ้าสมมุติเราเอา สองพัน ตัวนี้ไปตั้งที่ต้นทาง นะครับค่าพลังงานก็จะกลายเป็น สองพันคูณหกจุดห้า บาร์นึกออกไหมฮะค่าพลังงานจะสูงกว่าที่ต้นทางฉะนั้นก็ถ้าเป็นไปได้ให้เพิ่มปริมาตรถังที่ต้นทางครับถ้าเพิ่มได้นะครับเนาะเราจะได้ผลประหยัดของเครื่องอัดอากาศนั้นมากกว่านะครับแล้วก็ถ้าการติดตั้งถังลมเพิ่มที่ท้ายไลน์ควรเป็นกรณีจำเป็นเท่านั้นนะครับก็คือ ไม่มีที่ให้ติดตั้งตรงนี้แล้วอะนะครับก็เราก็เลยไปติดตั้งที่ปลายทางนะครับหากเป็นไปได้ให้ติดตั้งถังลมระหว่างโหลดจะดีกว่านะครับเป็น buffer tank หรือว่าเป็นต้นทางเลยเป็น wet tank หรือ dry tank นะครับถ้าสมมุติเรายก สองพัน ตัวเนี้ยมาต่อขนานนะครับเพิ่ม volume จาก สองพัน เป็น สี่พัน สองพัน บวก สองพัน เป็น สี่พัน นะครับก็จะตามจะได้ที่ต้นทางมากกว่าพลังงานมากกว่านะครับเนาะ ก็ อันนี้อธิบายคร่าวๆนะครับสำหรับ <coughs> การนำไปใช้ติดตั้งนะครับแล้วก็วิเคราะห์ว่าแต่ละจุดถ้าเราไปติดเนี่ยแรงดันมันก็จะเท่ากับที่ที่เราที่ปลายทางที่เราใช้ buffer ก็จะอยู่ระหว่าง โหลด end tank ก็อยู่ปลายทางฉะนั้นก็ลองพิจารณาในการติดตั้งถังลมนะครับถ้าเป็นไปได้ก็ใส่ที่ต้นทางให้ครบตามมาตรฐานตามการดีไซน์ซะนะครับถ้าใส่เยอะไม่มีปัญหาครับโหลดของเครื่องอัดอากาศก็จะลดลงนะครับส่วนวันนี้ก็จบแล้วรอฟังคลิปหน้าครับสวัสดีครับ